สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ กับผมอำพลดำซิ่งก็ ติดตามการ เกี่ยวข้าวครับ DC70 Plus มาดูครับผมรถระบบแต่งตู้เบา นี่ครับ ฟางก็จะไม่ละเอียดมากครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับฟาง แต่งปากแต่งคอเรียบร้อยครับผมคันนี้ พร้อมยวน ไปแล้วครับ อย่างนี้กินสบายๆครับผม นี่มือใหม่ครับผมมือใหม่ ก็ฝึกไป ต้องฝึกไปด้วยครับผมไม่อย่างนั้นคนเดียวเหนื่อยครับ ไม่มีเวลาพัก เช้านี้ วันนี้ก็ หมดจาก บริเวณนี้ น่าจะประมาณ18ไร่ นะครับของวันนี้ ก็เวลาประมาณ บ่ายโมงครับผมเริ่ม ลงงาน3 โมงเช้านะครับ ก็ ตอนนี้เกี่ยวข้าวเจ้าอยู่นะครับ กินกันไปยาวๆเลยครับดูครับ ยัดลงยัดได้ครับยัดไปเลยครับดันอย่างเดียว ข้าวบางๆงี้ ยัดสบายๆเลยครับ มาแล้วครับ ก็มาตามรถ เกี่ยวนั่งเฝ้ากันแล้วครับ สองคนสามคนแล้วครับวันนี้ รอคิวนะครับ คิวยาวเหยียดครับ เมื่อวานจบไป น่าจะประมาณ 20 ไร่ครับเมื่อวานนี้ วันนี้ ข้าวบางๆครับผม น่าจะ 20 กว่าไร่ครับผม เกือบ 30 ไร่ครับ นาแถวนี้วิ่งเล็กครับผม สำหรับรถคูโบต้า วิ่ง พอได้ครับ ถ้ารถเกี่ยวใหญ่ไม่ไหวครับ ปาดหัวร่องเหนื่อยครับผม อย่างนี้ต้องให้คูโบต้าเขา สองวิ่งครับผม จบ น่าจะได้ครับผม อุ้ม หน่อยๆนะครับ จบงานแน่นอน รอบสุดท้ายครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับอำพลดัมซิ่ง สวัสดีครับ